เห็นเนี่ยดู ฮะ เนี่ย แล้วสามีก็เมาหมดแล้วฮะ เล่นสงกรานต์เมา ฮะ ไปที่บ้านนะ รถมอเตอร์ไซค์นะ ไม่มีสติปัญญา นี่เกษียณแล้วทำอะไรฮะทำอะไรกับชีวิตฮะ กินคุยกันเล่นฮะ รอความตายฮะฮะ ไม่ได้ทำประโยชน์นะเนี่ย
หลวงพ่อคะ โยมขออนุญาต สรงน้ำหลวงพ่อนะคะ โยมทุกคนค่ะ
ส่งน้ำทำไม
สรงน้ำสงกรานต์ค่ะ
ไม่เคยไม่เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่เคยมา
หลวงพ่อไม่อยู่ค่ะเวลา
หลวงพ่อ
โยมมาหลวงพ่อก็ไม่อยู่
หลวงพ่อ อยู่สาขาน้อยสาขาน้อย
หลังฉันเหรอคะหลวงพ่อ
ใช่ก็เลย เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไม่เอาอีกนะ ไหนท่านหลวงก็ไม่เห็นมา
มาอยู่เจ้าค่ะแต่หลวงพ่อไม่อยู่
ไม่ มาถวายของ
อ๋อเจ้าค่ะลืมกระเป๋าตังค์ในรถเจ้าค่ะ
ฮะ หรือ มันมีกระเป๋าเหรอเปิดกระเป๋าดูมีไหมเนี่ยฮะ ไม่มือเปล่า รักษาศีลสำคัญที่สุดนะนี่อยากเกิดเป็นมนุษย์นะ จำได้ไหมที่นะ เคยได้ยินใช่ไหม เข้าหูขวาออกหูซ้ายนะ อยากเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องรักษาศีลห้า อย่าทำลายใครฮะ อย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเรากาเมสุมิจฉาจาราก็ผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียวฮะ มุสาอย่าพูดเลวไหลอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงฮะ และสิ่งที่หาอย่าเอายาเสพติดฮะอย่ากินเหล้าฮะอย่ากินเบียร์ไวน์ฮะและเดี๋ยวนี้อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือฮะเป็นเสพติดเหมือนกันฮะ ฮะมันติดติดติดไม่ออกฮะ กลางคืนก็ มันฟังฮะ นี่เสพติดฮะไม่ใช่ยาเสพติดแต่มันเสพติดเหมือนกันมันทำให้เราโง่เขลาเข้าใจไหมฮะ ฮะ อยากรู้อะไรก็ถามฮะถาม Google Google Siri Siri ฮะนี่ฮะดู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 นะมันขาเวลาชัดๆฮะนะทำไมไม่ทำพุทโธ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 ทำใจให้สงบฮะเมื่อใจมันสงบมีความสุขฮะ ไม่ได้หาความสุขภายนอกฮะ หาความสุขหาความสุขฮะ มันทุกข์นะทุกขังอริยสัจจังทุกข์เป็นอริยสัจที่หนึ่งฮะ ยังไม่รู้จักทุกข์นะคนแก่ต้องรู้จักทุกข์ปวดนี้ปวดโน้นปวดนั้นฮะขาก็ปวดนะหลังก็ปวดนะปวดหัวนี่ฮะ ยังไม่พอนะชาติหน้ามีขึ้นใช่ไหมฮะ เมื่อชาตินี้ก็ไม่ดีชาติหน้าก็ไม่ดีเหมือนกัน รักษาศีลห้าทำบุญทำทาน และภาวนาภาวนาพุทโธฮะเนี่ยพุทโธทุกวันไหมฮะ เมื่อวันกี่นาที
ไม่ได้ทำเลยเจ้าค่ะนอนแต่เช้า
ไม่นับ นะ เมื่อคนที่ไม่มีงานทำแล้วเนี่ยนั่งพุทโธไป นี่วันละ1 ชั่วโมงฮะตอนเช้าก็30 นาทีตอนเย็นก็30 นาทีฮะ ทำให้ใจสงบให้ใจมันสงบมีความสุขฮะ ความสุขเกิดที่นี้เคยได้ยินไหมฮะทุกข์เกิดที่นี้ฮะ ความโมโหความโกรธความหลงเกิดในใจฮะแล้วทำไมไม่ดูในใจฮะ ดูแต่ภายนอกดูแต่คนนี้คนโน้นดูรัฐบาลนั่นนี่โทษนี้โทษโน้นโทษนั้นจะไม่เคยโทษตัวเองฮะนะว่าคนนี้ว่าคนโน้นฮะ แต่คนอื่นว่าเราเหมือนกันฮะ และคนเราไม่ได้เคยว่าเราฮะใช่ไหม เห็นดีนะคนนี้ก็ไม่ดีเห็นไหมคนนั้นก็ทำผิดฮะนี่ตัวเองก็ไม่เคยทำผิดนะ วัดเธออยู่กี่วัน
2 คืนค่ะหลวงพ่อ
สอง เนี่ย อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็บอกว่า1 เดือนนะ
มาเมื่อวานนี้
แล้ว1 อาทิตย์ มากับใคร
มากับน้องปลา
เดี๋ยวนี้ก็วัดก็สมบูรณ์ใช่ไหม โอ้7 ปีนะทำให้วัดนี้สมบูรณ์ เพื่อคนภาวนา แต่เนี่ยยังไม่มาฮะ ยังไม่มาภาวนา
ใกล้แล้วเจ้าค่ะใกล้แล้ว
ฮะ
ลูกใกล้จะจบแล้ว
เชิญเข้ามาก็หลายครั้งหลายหนฮะเนี่ย
รอลูกจบอยู่ค่ะ
ลูกอยู่ไหน
อีกหนึ่งปีค่ะ อีกหนึ่งปีค่ะ
ทุกคนนะก็ทุกคนก็มีข้ออ้างใช่ไหม ดูแลนี่มีธุระนี่มีธุระโน่นฮะมันยังไม่เสร็จนะเวลาตายไปแล้วโอ้เสียดายนะ ชาติหน้าก็นะมันมีงานอีกฮะ ฝึกร่างกายเนี่ยกี่ปีก่อนใช้ได้ฮะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะ18 ปีฮะหลังจากนี้เราไม่ได้ทำงานถึงวันตายฮะ และชาติหน้าอีกแล้วนะมันไม่เบื่อเหรอฮะถามตัวเองฮะ นักลางถามตัวเองฮะยังไม่เบื่อเหรอฮะ ของเราก็ไม่ได้เห็นอริยสัจที่หนึ่งยังไม่ได้เห็นทุกข์นะทุกข์ชัดๆนะฮะยังไม่ได้เห็นนะฮะ คิดว่ามันชาตินี้ก็สนุกนะ มีความสุขไหม บางครั้งก็มีความสุขนะบางครั้งก็มีทุกข์นะ แม่นฮะฮะ แม่นกับปิตาก็มันไม่เห็นมานานแล้วนะมันภาวนาฮะ ไม่ได้นานนานนานฮะ ไอ้ช่วงนี้ก็โรงเรียนก็ปิดแล้วฮะจะทำอะไรฮะ รับพร เยตาวาริวหะปุระปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพภวันตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถา มาเนโชติราโส ยะถา
Sabbītiyo vivajjantu sabba rogo
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
vinassatu
ตุมา
เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโก ยสวัตโก พลวัตโก วันวัตโก สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเว ราโสกาสัพตุจุปัตตวะ อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิดานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังบาลังสิริอายุชวันโน ชโภคังวุธิจยสวะสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
โอเคกินข้าวกลางวันทุกคนทุกคนวิอยู่ไหนวิ ฉันเสร็จก็ขึ้นมาก็ได้นะ
เป็น Thomas.